เอาไปดูครับกรณีหนึ่งที่เป็นดราม่าขึ้นมาเล็กๆนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเล็กๆนิดเดียวเท่านั้นเองครับการประชุมกลาโหมอาเซียนซึ่งบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยแล้วก็มีการถอดแมสออกมาครับทำให้สังคมออกมาแซวแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้กันครับ พลโทคงชีพตันตรวานิชครับโฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงกรณีพบภาพพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้สวมแมสนะครับระหว่างการประชุมกลาโหมอาเซียนหรือว่า เอ ดี เอ็ม เอ็ม ครั้งที่ สิบห้า เมื่อวานนี้ครับระดับรัฐมนตรีอาเซียนทั้งหมดมาร่วมประชุมกันการประชุมนี้เป็นการประชุมระหว่างประเทศผ่านทาง วี ที ซี ครับ โดยทางกลาโหมบรูไนเป็นเจ้าภาพในการประชุมแล้วก็ช่วงหนึ่งของการประชุมเนี่ยประเทศเจ้าภาพคือบรูไนเนี่ยได้ขอให้รัฐมนตรีทุกประเทศถอดหน้ากากอนามัยเป็นการชั่วคราวครับเพื่อบันทึกภาพร่วมกัน โดยขอให้ถอดสองครั้งในการประชุมครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกคือก่อนการประชุม และครั้งที่สองคือระหว่างการรองรับร่างเอกสารปฏิญญาร่วมกันนั่นเองครับ ส่วนการประชุมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและคณะเองก็ได้ยึดข้อปฏิบัติตามประกาศของกรุงเทพมหานครอย่างเคร่งครัดโดยการสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาแล้วท่านเองก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใดนะครับ ถ้าจะย้อนไปดูครับวันที่ ยี่สิบหก เมษายนคนที่ถูกปรับคนแรกของประเทศไทยคือท่านนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นคนแรกเลยที่ทางกทมเปรียบเทียบปรับนะครับฐานฝ่าฝืนประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพนั้นสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับทุกครั้งเวลาออกนอกเคหสถานหรือว่าสถานพำนักมีโทษปรับวันนั้นเนี่ย หกพัน บาทนะครับท่านนายกก็จ่ายจริงปรับปิงปรับจริงจ่ายจริง เนื่องจากเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกนะครับกรณีไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการประกาศใช้กฎหมายนี้กฎระเบียบนี้ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ส่วนวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบปรับความผิดการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับกรณีไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้โรคแพร่ระบาดออกไปแน่นอนครับมีมาตรฐานออกมาแล้วว่าการเปรียบเทียบปรับจะเป็นอย่างไรครั้งแรกครับราชกิจจาบอกไว้ว่าถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยถูกปรับครั้งแรก หนึ่งพัน บาทครับแต่ถ้าปรับครั้งที่สองเนี่ยสามารถปรับได้มากกว่า หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าผิดครั้งที่สามก็ปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ